สำหรับเรื่องนี้ต้องบอกตรงว่า Benedict Cumberbatch เนี่ยเอาอยู่จริงๆนะครับ
I'm just a salesman.
The weapons of war must be abolished before they abolish us.
ไม่คิดว่ามันจะดราม่าขนาดนี้
ก็จะได้เห็นพี่เบนเล่นเป็นคนธรรมดาบ้างที่แบบมีความกลัวในสายตาหรือจริงๆอยากเขาบอกว่าเขาอยากเล่นหนังประมาณนี้อยู่เพราะว่าแบบเขาสนใจพวกแบบสงครามเย็นหรือว่าบท spy อะไรเงี้ยแบบเออคือคิดว่าเขาเล่นออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลย
นานแล้วนะครับที่หนังเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์เข้มข้นเนี่ยไม่ไม่ได้มานะครับ
ประวัติศาสตร์ที่หนังเรื่องนี้หยิบยกขึ้นมาเนี่ยมันคือตอนที่โลกเนี่ยใกล้ชิดกับการดับสูญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก แล้วก็ถ้าใครเป็นแบบคอประวัติศาสตร์เนี่ยก็คงจะชอบ
มันเป๊ะเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเขา research มาค่อนข้างดี อย่างประโยคเริ่มเปิดเรื่องคือ I will bury you ใช่ไหมคือจริงๆแล้วถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์จะรู้ประโยคนี้มันประโยคที่ทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาเพราะว่าคนอเมริกาเข้าใจคนโซเวียตผิด
ไว้ใจพี่เบนได้ เห็นถ้าเกิดแฟนๆของพี่เบนนะคะ เห็นพี่เบนทุ่มเทขนาดนี้ก็คืออย่าลืมเข้ามาสนับสนุนพี่เบนด้วยนะคะ
ก็มาดู The COURIER กันเยอะๆนะฮะ หนังดีครับหนังดี